ซึ่งเมื่อวานนี้เจอคุณโป๊ปแล้วใช่ไหมฮะนักข่าวก็ได้ถามนอกจากจะ เนี่ยไปเจอพี่โป๊ปในหนังแล้วนักข่าวก็ถามว่าแล้วในหนังเนี่ยจะมีฉากแบบว่าถอดเสื้อเหมือนในละครบุพเพสันนิวาสภาคแรกไหมนะฮะพี่โป๊ปบอกว่า หนัง GDH ส่วนใหญ่อะจะไม่ค่อยมีอะไรว่าวิวจะเน้นที่เรื่องราวหลักนะฮะเพราะฉะนั้นในหนังเรื่องนี้จะไม่มีฉากที่เห็นตัวเองถอดเสื้อนะฮะซึ่งถึงแม้จะไม่ต้องโชว์แต่พี่โป๊ปบอกว่าก็ยังต้องฟิตอยู่นะถึงแม้จะไม่มีฉากที่ถอดเสื้ออย่างเงี้ยแต่ต้องฟิตอยู่เพราะว่า ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ทำตัวเองให้ดูดีอยู่เสมอนะฮะไม่ให้ดูอ้วนแต่อาจจะไม่ฟิตเท่ากับ 6-7 ปีที่แล้วนะฮะเพราะเหนื่อยซึ่งตอนนี้หุ่นก็ยังไม่โอเคนะฮะอาจจะแบบไม่ลีนเหมือนตอนเล่นบุพเพแรกๆนะฮะตอนนี้ก็มาสายแบบน่ารักหนุบหนับแทนเขาบอกอย่างนี้น่ารักหนุบหนับยังไงนอกจากนี้นะฮะพี่โป๊ปยังได้อัปเดตละครเรื่องพรหมลิขิตด้วยนะฮะบอกว่าตอนนี้ถ่ายทำไปได้ประมาณ 50% แล้วนะซึ่งสาเหตุเนี่ยแหละที่ใช้เวลาถ่ายทำนานเพราะว่าเขาอ่ะก็อยากจะเก็บรายละเอียดให้เยอะเพราะหนังเรื่องนี้รายละเอียดมันเยอะละครขอโทษนะละครเรื่องนี้นะฮะพรหมลิขิตรายละเอียดเยอะและต้องทำให้ดีเหมือนภาคแรกพี่โป๊ปบอกว่าสิ่งที่ยากแล้วก็เหนื่อยนี่แหละคือการเล่นอ่ะเป็น4ตัวละครที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะฮะแม้จะเล่นหลายบทนะแต่โป๊ปบอกว่าไม่มีสับสนไม่เคยจำกันสลับเลยนะฮะแต่สิ่งที่โป๊ปบอกว่าเล่นยาก กว่าเล่น4บทอ่ะคืออะไรรู้ไหม คือต้องเล่นเป็นลูกของเบลล่าเพราะต้องเข้าฉากกับเบลล่าที่รับบทเป็นแม่นี่แหละซึ่งต้องใช้สมาธิสูงมากเพราะที่ผ่านมาเล่นกับละครกับเบลล่าก็จะแบบตาเยิ้มๆเคลิ้มๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่พอมาเล่นเป็นแม่ลูกกันเนี่ยก็เลยเล่นไม่ค่อยได้ มองเป็นแม่ยากมากเขาบอกว่าจะมองเบลล่าให้เป็นแม่เนี่ยยากมาก ถึงก็บอกว่าเบลล่าแต่งแก่กว่านี้ให้หน่อยได้ไหมเบลล่าก็บอกว่าไม่ได้หนูต้องสวยเป็นคุณแม่ยังสวยยังเข้าฟิตเนสอยู่อะไรอย่างนี้อ่ะจะยากขนาดไหนเราไปฟังพี่โป๊ปเล่ากันหน่อยฮะ
ใช่ คือทางหนังเขาก็ไม่ได้ขายความแบบ เซ็กซี่อะไรอย่างนั้นนะครับในเรื่องนี้ เพราะว่าสังเกตว่าหนัง GDH จะไม่ค่อยมีอะไรว่าวิวเท่าไหร่จะเน้นแบบเรื่องเลยเรื่องสนุกเลยแล้วก็ ด้วยเนื้อเรื่องด้วยบทเนี่ยมันทำให้คนแบบอินไปได้เต็มร้อยอยู่แล้วครับโดยที่ไม่ต้องแบบถอดเสื้อหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะฟิตอยู่แต่ว่าจะทำให้เป็นเหมือนแบบเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วยากยากยากมากบอกให้เลยยาก เพราะว่าเราเหนื่อยไง <laughs> ไม่จ้ำม่ำหรอกแต่ก็มันก็คือไม่ได้ลีนขนาดตอนบุพเพละไม่ขนาดนั้นประมาณนั้น ก็สายแบบ น่ารักน่ารักอุบดีกว่า ใช่หนุบหนับดีกว่าหนุบหนับ
พี่โป๊ปแสดงว่าเวอร์ชันของภาพยนตร์เนี่ยคือพี่โป๊ปไม่ต้องฟิตหุ่นไม่ต้องอะไรเหมือนตอน
อือฮึ ออฟฟิศก็คือเราก็คือดูแลตัวเองเหมือนเดิมเลยแต่แค่ว่ามันไม่มีถอดเสื้อแค่นั้นเองไม่มีซีนแบบ ว่าบิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือดูแลเพื่อเรื่องของสุขภาพเป็น
ถูกต้องแล้วก็ให้เรายังคงแบบ โอเคดูดีหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบ อ้วนหรือว่าดูแล้วแบบฉุหรืออะไรอย่างเงี้ย พรหมลิขิตเหรอครับตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะได้สักเกือบ 50% นะฮะ จากที่ถ่ายก็ ถ่ายยากค่อนข้างยากแล้วก็ มีรายละเอียดเยอะแยะเพราะว่าเราก็ต้องทำให้ดี เหมือนภาคหนึ่งแล้วก็หรืออาจจะต้องดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยค่อนข้างที่จะถ่ายทำละเอียดมาก ใช่ ไม่สับสนแต่ว่ายากเหนื่อย เพราะว่า ค่อนข้างจะ แตกต่างแหละ ฤทธิ์กับเรืองเนี่ยที่ผมเล่นก็ค่อนข้างแตกต่างส่วนพี่หมื่นเนี่ยไม่ต้องอะไรมากพี่หมื่นนี่คือมันเหมือนแบบ มันเข้าใจอยู่แล้ว มันเข้าใจอยู่แล้วเวลาเล่นอะไรเงี้ยแต่ก็ค่อนข้างที่จะยากตรงที่เวลาเข้ากับ พ่อกับแม่เนี่ยแหละยากเพราะหน้าเป็นเบลไง บางทีหน้าเป็นเบลแล้วเราเป็นแม่เราไอ้ตรงนี้ยากมากต้องแบบสมาธิสูงมาก คือแบบ โคตรยากเลยอะไม่ค่อยอยากมีฉากนี้เท่าไหร่ <laughs> เคยไหมเราเล่นกับเบลมาแบบตาเยิ้มตลอดอะแล้วแบบมาเล่นอันนี้แล้วแบบ ใช่ไหม แม่แล้วแบบไม่ได้เลยแค่ยิ้มแบบปลื้มแม่แบบว่าแม่เราเก่งเนอะก็ไม่ได้ใช่ไหมมันยาก ไม่ได้แววตาหรือข้างในต้องเป็นแม่จริงๆแบบโหต้อง120% สมาธิอะ มองได้ตอนเข้าฉากอะมองได้แต่ว่าเวลาซ้อมเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีนิดนึงว่า เพราะเราเล่นมาเยอะไงเราเล่นกับเขามาต้อง2 ปีใช่ไหมฮะแล้วมาต่ออีกเรื่องนึงก็เล่นกับเขาอีกแล้วมาต่อเรื่องนี้ก็เล่นกันอีกครึ่ง6 ปีเพราะฉะนั้นจะมองเป็นแม่นี่มันยากมากนะ คือยากจริงๆไม่ค่อยมีซีนพวกนี้หรอก
บอกให้เขาทำตัวเป็นแม่มะ
ไม่ได้ไม่ได้บอกคือก็บอกแต่งให้แก่หน่อยได้ไหมใช่ไหมคือเขาไม่ได้อ่ะคือแบบหนูต้องสวย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ ผู้กำกับก็แบบไม่ได้แม่ยังสวยอยู่คือแม่ยังแบบฟิตเนสอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือแบบก็ตลกอ่ะ
ปีหน้าได้ดูแน่นอน
ปีหน้าได้ดูครับได้ดูครับคิดว่าได้ดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เร่งถ่ายกันอยู่ครับ
นั่นแหละฮะก็เราติดตามนะฮะแต่ก่อนอื่นที่จะได้ชมพรหมลิขิตใน part ของละครนะฮะไปดูภาพยนตร์ก่อนบุพเพสันนิวาส 2นะฮะ
วันพฤหัสนี้
วันพฤหัสนี้ในโรงภาพยนตร์เชื่อว่ากลิ่นอายก็คล้ายๆกันแต่เรื่องนี้จะออกแนวแบบ comedy เป็นแบบภาพยนตร์มากกว่าก็จะสั้นในนะฮะก็2 ชั่วโมงครึ่งนะฮะ
ก็เป็นธีมใหม่เรื่องใหม่แหละนะฮะสนุกสนานกัน